คือออกรถกับหน่อยพูดตรงๆเลยครับ ขอให้มั่นใจสบายใจหายห่วง ไม่ว่าจะเป็นก่อนการขายหรือหลังการขาย ปัจจุบันเนี่ย น้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่ออกรถกับหน่อยไป 5 ปี 6 ปีเรายังคอนแทคกัน นะครับ เหตุผลเดียวที่อาจจะติดต่อหน่อยไม่ได้ ก็ อาจจะมีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับ ติดต่อหน่อยไม่ได้ ตอนนี้หน่อยใช้เบอร์เดียวนะ ก็ หน้าจอกลางนะครับ หน้าจอ Center Display ก็ติดกันรอยให้เหมือนกัน สวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับ มาอยู่กับบรรยากาศการส่งมอบรถใหม่ Mazda CX-30 รุ่นเริ่มต้นสี Polymetal Gray ซึ่งคันนี้ตอนนี้สถานะก็ติดตั้งอุปกรณ์พร้อมกับการดูแลทุกอย่างนะครับ ครบสมบูรณ์เรียบร้อย หล่อและสวยงามแค่ไหนเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับ เราอยู่กับรถที่จะส่งมอบพรุ่งนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2566 ก็เป็นเดือนส่งท้ายปีนะครับ ก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ปี 2567 Mazda CX-30 รุ่นเริ่มต้น Polymetal Gray ก็เป็นสีที่จริงๆแล้วดูแล้วมี ความคลาสสิกในตัวนะครับ สวยงามด้วยเป็นเทรนด์ใหม่ของ วงการรถยนต์ด้วยนะครับสำหรับสีนี้ ปัจจุบัน Mazda CX-30 จะมีจำหน่ายทั้งหมด 3 รุ่นย่อย รุ่น C รุ่น SP แล้วก็รุ่นพิเศษคาร์บอนที่มีการตกแต่งเป็นเบาะหนังแดง Burgundy Red นะฮะรุ่นนั้น ซึ่งเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาหน่อยจะส่งมอบรุ่นนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เดือนนี้ก็มาสตาร์ทด้วยรุ่นเริ่มต้น ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่มีความคุ้มค่าราคา 989,000 บาท คือถ้ามองกันอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าราคาไม่เกินล้านเนี่ย คือความรู้สึกเรามองว่า ราคาจับต้องได้นะครับ ออปชันที่ให้มาและระบบความปลอดภัยก็ถือว่าเพียงพอนะฮะ สถานะรถส่งมอบคันนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ ครบทุกอย่างแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการ ดูแลความสวยงามนะฮะขัดเคลือบสีต้องขอบคุณทางพี่เอนะฮะที่ ตั้งใจแล้วก็ดูแลรถส่งมอบ ทุกคันนะครับให้ออกมาสวยงาม นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะขอบคุณอีกครั้งนะครับ ตอนนี้พักเที่ยงพี่เอยังไม่ได้แบบทานข้าวเพราะว่าอยากจะให้รถคันนี้เสร็จสมบูรณ์นะฮะ Mazda CX-30 รุ่น C Poly Metal Grey นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสีหนึ่งรุ่นที่มีความนิยมมาโดยตลอด เป็นสีที่ดูคลาสสิกสวยงาม และก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ฟิล์มกรองแสงคันนี้ก็หน่อยอัปเดตไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ เราติดเป็น Lamina Ceramic นะฮะ บานหน้าก็ความเข้มประมาณ 60% เป็นรหัส L15 รอบคัน L05 ก็คือความเข้มประมาณ 80% เรียกว่าเป็นความเป็นส่วนตัวได้ดีมากนะฮะ ความปลอดภัยสูงขึ้นเนื่องจากว่าเราวางของมีค่าไว้ในรถนะครับ ก็จะปลอดภัย รุ่น C ระบบไฟหน้าเป็น LED พร้อมกับ ระบบไฟหน้าที่เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ปรับองศาการเลี้ยวตามพวงมาลัย แต่ว่ายังไม่ได้เป็นไฟหน้าอัจฉริยะเหมือนที่อยู่ในรุ่นท็อปและก็ รุ่น Carbon Edition นะครับ แต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แม็กที่ติดมาจะเป็นขอบ 16 นะฮะ เรียกว่าขนาดเล็กกว่ารุ่นท็อป แต่ว่าแก้มยางจะมีขนาดหนานะฮะ ทำให้มีความนุ่มนวลเพิ่มขึ้น นะฮะ ถ้าเทียบกับรุ่นท็อปแล้วก็ความกระด้างก็จะมีน้อยกว่า ถุงลมนิรภัยในรุ่น C มีถึง 7 ตำแหน่งนะฮะ ถือว่าความปลอดภัยเพียงพอเลย มีกล้องหลังมาให้ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ มีระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะฮะ แล้วก็ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังมาให้ด้วย กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นตาข่ายหรือว่าทรงรังผึ้ง ด้านล่างเนี่ยที่เป็นช่องลมหน่อยติดตัวตะแกรงกันหินนะครับ สีของตะแกรงจะเป็นสีดำเงาเหมือนกับที่อยู่ในรุ่นท็อป อาจจะตัดหรือว่าสีอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะ แต่ถ้ามองไกลๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นชัดเจน ซึ่งตะแกรงกันหินก็ช่วยเวลาขับความเร็วสูงๆนะครับ เพราะข้างในมันจะมีแผงหม้อน้ำอยู่ ถ้ามีก้อนหินขนาดใหญ่ โดนอาจจะเป็นรอยได้นะครับ ก็ถือเป็นการป้องกัน อันนี้หน่อยก็ดูแลใส่ใจนะครับ อีกหนึ่งอุปกรณ์ กระแส CX-30 เนี่ยนะครับ ขายดีมาตั้งแต่เปิดตัวจนถึง ปัจจุบันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรุ่น S หรือว่ารุ่นรองท็อปก็ลดลายผลิตไป รุ่นที่กลับมาขายดีแทนก็จะเป็นรุ่น C รุ่น SP แล้วก็รุ่นพิเศษคาร์บอน เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 2,000 ซีซี รองรับน้ำมันที่มีค่าออกเทน 95 ขึ้นไปนะครับ เติมได้ทั้งเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ 95 เติม E20 ได้ เติม E85 ได้ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายของตัวรถ เวลาดับรถฝาถังเปิดได้เลยนะครับ เด็กปั๊มเขาจะกดตรงนี้ฮะ สังเกตดีๆด้านในฝาถังเนี่ยเขาจะมีสติ๊กเกอร์บอกอยู่ว่ารุ่นนี้เติมอะไรได้บ้าง ฉะนั้นโอกาสที่เด็กปั๊มจะเติมน้ำมันผิดเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย โอกาสน้อยมากๆนะฮะ คำแนะนำในการเติมน้ำมันนะครับ ทุกครั้งควรทำการดับรถเพื่อความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการลงน้ำยาเงาแล้วนะครับ เพิ่มความเงางามให้กับสีรถยนต์ คือรถ1คันเนี่ยนะครับระยะเวลาในการขัดเคลือบสีเนี่ยใช้ระยะเวลา จริงๆแล้วเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับบางคันเนี่ย ก็ครึ่งวันก็มี Mazda CX-30 เราไม่จำเป็นต้องไปติดสัญญาณการขโมยเพิ่มนะฮะเพราะว่าติดตั้งมาจากโรงงานให้แล้วกุญแจในวันรับรถหน่อยมีให้2ดอกใช้ได้เหมือนกันนะครับสลับกันใช้ อาจจะ2เดือน3เดือนครั้งก็ได้แล้วก็จะมีกุญแจสำรองที่ซ่อนอยู่ภายในหรือว่าด้านในของ กุญแจนะครับทุกครั้งที่เรามีกุญแจติดตัวเดินมาในตัวรถประมาณ 80 เซนเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปที่ด้านในตัวรถโดยการกดไปที่รีโมทก็ได้หรือจะใช้วิธีการสอด มือเข้าไปที่บริเวณด้านในของด้ามจับนะฮะ ก็จะเป็นการปลดล็อกหรือหากต้องการล็อกนะครับก็แตะไปที่ keyless นะครับก็คือจุดนี้ เราดับรถเดินห่างตัวรถนำกุญแจออกมาตัวรถนะครับห่างประมาณ 80 เซนรถจะทำการล็อกอัตโนมัติให้และกระจกมองข้างก็จะทำการพับให้อัตโนมัติซึ่งกระจกที่จะพับหรือกางออโต้เนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าจะให้พับออโต้หรือว่าพับเองก็ได้ นี่เป็นหน้าตาของกุญแจนะครับ มี2ดอกด้วยกัน การดูแลกุญแจก็ไม่ยุ่งยากครับหลีกเลี่ยงการหล่นบ่อยๆวางไว้ห่างจากอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับยังคงดูสปอร์ตและก็สวยงามวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งดีไซน์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นวัสดุที่ดูเรียบหรูนะครับเกรดพรีเมียมตัวเบาะเป็นเบาะหนัง ฝั่งคนขับฝั่งเดียว ปรับตำแหน่งด้วยไฟฟ้าพร้อมกับบันทึกตำแหน่งได้ แต่ว่าก่อนที่จะบันทึกตำแหน่งหน่อยแนะนำให้ทำการปรับองศากระจกมองข้าง ให้อยู่ในระดับที่เราต้องการ รวมถึงปรับสถานะข้อมูลที่แสดงผลบนหน้าจอ Active Driving Display เนี่ยให้อยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับแล้วค่อยเมมเบาะหรือบันทึกเบาะ เขาก็จะจดจำตำแหน่งนั้นไว้นะครับไม่งั้นเวลาขึ้นรถทีไรเราก็ต้องมาปรับตำแหน่ง ทั้งองศากระจกทุกครั้งเลย เรามาเริ่มต้นปรับองศากระจกมองข้างก่อนนะครับก็คือออนระบบขึ้นมาแล้วก็ หารูปกระจกซ้ายขวาให้เจอก็คือรูปนี้นะครับต้องการปรับฝั่งขวาก็กด มีไฟสีส้มขึ้นแล้วก็ใช้ลูกศรนะครับในการปรับ ฝั่งซ้าย ข้อสังเกตเมื่อไหร่ที่ไฟสีส้มติดค้างในเวลาถอย กระจกฝั่งนั้นจะปรับองศาต่ำให้อัตโนมัตินะครับปรับทีละฝั่งนะฝั่งที่เรากดไฟสีส้มติดเขาถึงจะปรับองศาต่ำให้ เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราเห็นจุดอับจุดบอดเวลาเราจะเลี้ยวเวลาถอยหลังบางทีมีกระถางต้นไม้มีฟุตบาทมีเสาไฟฟ้าอยู่นะอันนี้คือพับกลางกระจกนะกระจก4บานเป็นออโต้กดแช่ประมาณ 1-2 วิเขาจะลงสุดขึ้นสุด ปุ่มล่างสุดถ้าเรากดลงไป1ครั้งนะครับเขาบุบลงไปนิดนึงเนี่ยจะเป็นการล็อกกระจก3บานคือไม่ให้เลื่อนใช้ในกรณีที่มีเด็กอยู่ด้านในตัวรถนะครับหรือเวลาเราเพิ่งติดฟิล์มใหม่ๆ 2-3 วันแรก อยากเปิดฝาถังเช่นเรายังไม่ดับรถนะครับ หรือต้องการปลดล็อกให้กับเพื่อนๆลงก็กดที่ปุ่มปลดล็อกปุ่มนี้ฮะ อันนี้คือปุ่มล็อก ก็เดี๋ยวมาปรับองศาปรับสถานะของ ข้อมูลบนหน้าจอ Active Driving Display ก่อน ปกติข้อมูลเช่นความเร็วเนี่ย แสดงบนหน้าจอเรือนไมล์อยู่แล้ว แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะมีการแสดงผลที่หน้าจอ ADD นะครับ ที่ยิงขึ้นบนกระจกให้เราเห็นนะครับ คือบริเวณนี้เลื่อน Command นะครับ ไปที่ตั้งค่า หน้าจอในรถหน้าจอ ADD จะมีเมนูให้เราปรับตั้งค่าอยู่ การปรับตั้งค่าก็คือเลื่อนแถบไปในเมนูนั้น แล้วก็กด Command ครั้งแรก แล้วก็หมุน Command นะครับ ตามความต้องการ มีความสว่าง มีการเอียงด้วยนะ และหากต้องการยกเลิกนะครับ ก็กดเครื่องหมายถูกออก แต่ว่าเวลาสตาร์ทรถใหม่ ข้อมูลก็จะกลับมาแสดงอีกครั้ง สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ นี่คือฟังก์ชันอะไรบ้าง ซ้ายสุดจะเป็นระบบประหยัดน้ำมันขณะรถจอดนิ่งหรือ iStop จะทำงานออโต้ทุกครั้งเมื่อเราสตาร์ทรถ ต้องการปิดระบบกดเบาๆนะฮะให้มีไฟสีส้มติด อันนี้คือเราปิดระบบแล้ว TCS off ก็คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีลื่นไถลแนะนำไม่ต้องปิด ถ้าปิดจะมีคำว่า TCS off ขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์เป็น ลักษณะสีส้ม P off ก็คือปิดเสียงเตือนเซ็นเซอร์นะครับ ก็แนะนำอย่าไปปิดนะฮะ ถ้าเราปิด ก็จะมีแค่ภาพไม่มีเสียงเตือน ท้ายสุดนะครับที่มีรูปรถในวงกลมแล้วก็ off อันนี้คือเป็นการปิดเปิดระบบแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเราต้องการปิดกดลงไปนะครับ ก็จะมีคำว่า off ขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์คือสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ แนะนำนะฮะไม่ต้องปิดก็คือกดอีกครั้งให้คำว่า off สีส้มหายไป ระบบเกียร์ใน CX-30 เป็น Skyactiv Drive 6 Speed พร้อมกับ Manual Mode นะฮะก็คือเกียร์ธรรมดา ก็จะมีเกียร์ park นะครับ เกียร์ถอย เกียร์ N ก็คือเกียร์ว่างแล้วก็เกียร์ออโต้ต้องการขับเกียร์ manual ก็คือผลักคันเกียร์มาที่ตัว M นะฮะลดเกียร์ก็คือผลักขึ้น เพิ่มเกียร์ก็คือผลักลง ติดตั้งโหมดสปอร์ตมาให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้ตอนไหน ต้องการขับขี่สนุกนะเร่งแซงนะครับ รอบเครื่องยนต์ก็จะมาเร็วขึ้น ใช้ก็คือผลักขึ้นไปเบาๆนะครับ ยกเลิกก็คือดันลงเบาๆ ติดตั้งเบรกมือไฟฟ้า ต้องการใส่เบรกมือไฟฟ้านะครับ หรือว่าติดเบรกก็คือสอดมือเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ไฟสีส้มจะติด อันนี้คือเบรกมือ ติดแล้วนะครับ ต้องการปลดเบรกมือเหยียบเบรก แล้วก็กดค้าง มีเบรกโฮมาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งระบบเบรกโฮเนี่ย ช่วยได้ดีมากๆ ลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่ในการจราจรที่แบบรถติดเยอะๆนะฮะ ทีนี้เนี่ยต่อมาที่หน่อยจะแนะนำก็คือการปลดเบรกมือไฟฟ้า เพราะว่าเวลาเราดับรถทุกครั้งนะครับ เบรกมือจะดึงขึ้นให้เองอัตโนมัติอยู่แล้ว แม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ลองดับรถนะฮะ อันนี้ดับรถแล้ว ไฟสีส้มติดแปลว่าเบรกมือติด ฉะนั้นกรณีที่เราจอดขวางหรือจอดซ้อนคันต้องการเลื่อนรถต้องทำการปลดเบรกมือ วิธีการ อันดับแรกต้องทำการ on ระบบก็คือกดไปที่ปุ่ม Start นะฮะหรือว่า Start Stop Engine ก็ได้ 2 ครั้งไม่ต้องเหยียบเบรก 1 2 สังเกตที่เรือนไมล์ มีไฟมาเลี้ยงแล้วแปลว่าเราทำถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นทำการเหยียบเบรกค้าง ใช้มือที่เราถนัดกดไปด้านบนที่เป็นส่วนของโครเมียมนะครับ กดค้างจนมีเสียงดังตึ้ง1ครั้ง แล้วค่อย ยกมือขึ้นแล้วก็ยกเท้าขึ้นด้วย ดังแล้วนะครับ รีบยกมือยกเท้าแล้วก็ดับรถทันทีนะครับ ถ้าทำทันทีสังเกตว่าไฟสีส้มก็จะกระพริบทีๆให้แปลว่าเบรกมือปลดแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็แค่ดึงเกียร์มาที่เกียร์ว่างนะครับ การจะดึงคันเกียร์เนี่ยมาที่เกียร์ว่างเนี่ยต้อง กดปุ่ม Shift Lock ด้วยนะครับ กดค้างพร้อมกันแล้วก็ดึงเกียร์มาที่ตัว N ซึ่งในคลิปนี้หน่อยทำไม่ได้เพราะว่า อีกมือหนึ่งหน่อยถือกล้องอยู่นะฮะ ลองมองไปที่กระจกมองข้างนะครับ ผ่านฟิล์มที่ความเข้มประมาณ 80 ก็คือ L05 มุมมองก็จะประมาณนี้ พี่ๆเพื่อนๆลองใช้ เรียกว่าใช้ พิจารณญาณเอาละกันนะครับว่า ชอบหรือไม่ชอบ แต่เวลาถอยหลังในกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ จะทำการปรับองศาต่ำให้ขึ้นอยู่กับว่าเรากดนะครับที่ลูกกระจกเนี่ย ต้องการฝั่งไหน โดยกดไปที่บริเวณปุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้หน่อยจะ ปรับฝั่งขวา เพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยจะมีฟุตบาทอยู่นะครับ ก็ กดลงไป พอไฟสีส้มติดแบบนี้ เวลาใส่เกียร์ถอย ลองสังเกตนะครับ เขาจะปรับองศาต่ำเพื่ออะไรครับ เพื่อความปลอดภัยให้เราเห็นจุด อับจุดบอดบริเวณด้านนั้น เพราะว่า ถ้าเราไม่เห็นบางทีเจอฟุตบาทเนี่ยตัวล้อตัวแม็กก็จะไปครูดนะครับทำให้เป็นรอยได้ หรือเวลาถอยเลี้ยวนะครับ มีเสาไฟฟ้ามีต้นไม้พวกเนี้ย แต่พอเรากดให้ไฟสีส้มออก กระจกก็จะปรับมาองศาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งบริเวณที่เป็น Piano Black นะครับ หน่อยติดฟิล์มกันรอยให้เมื่อวานนะฮะก็คือจุดนี้ทั้งหมดเลย เรือนไมล์ด้วยนะครับ คือเรือนไมล์เป็นจุดที่เกิดรอยขนแมวได้ง่ายเหมือนกันนะเวลานำรถไปล้าง มีเอาผ้าเช็ดนะครับผ้าไม่สะอาดผ้ามีเม็ดฝุ่นอย่างเงี้ยอันนี้หน่อยก็เลย support ติดให้เลยนะครับสบายใจได้เลย คือออกรถกับหน่อยพูดตรงๆเลยครับขอให้มั่นใจสบายใจหายห่วงไม่ว่าจะเป็นก่อนการขายหรือหลังการขายปัจจุบันเนี่ย น้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่ออกรถกับหน่อยไป5ปี6ปีเรายัง contact กัน นะครับเหตุผลเดียวที่อาจจะติดต่อหน่อยไม่ได้ก็ อาจจะมีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับติดต่อหน่อยไม่ได้ ตอนนี้หน่อยใช้เบอร์เดียวนะ ก็ หน้าจอกลางนะครับหน้าจอ Center Display ก็ติดกันรอยให้เหมือนกัน มาดูฐานเกียร์กันบ้าง ฐานเกียร์ก็ติดให้รวมถึงจุดเล็กน้อยนะครับที่อยู่บริเวณประตูด้านข้าง ฐานเกียร์เป็นจุดเป็นโนแบ็กที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ลองดูมุมมองใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะอันนี้คือ ด้านหน้า ถ้าสรุปก็คือด้านหน้าชอบไหมผมว่าผมชอบแหละนะครับ คือไม่ ด้านนอกมืดด้านในสว่างเคลียร์ ถือว่ากลางวันนี่เคลียร์มากๆแต่ว่ายังไม่เคยลองขับกลางคืนนะครับ แต่เชื่อว่าความเข้มประมาณนี้ขับกลางคืนในที่แสงน้อยก็อาจจะมี ผล บ้างเล็กน้อยสำหรับการขับขี่นะครับอาจจะลดมุมมองลงบ้างแต่น่าจะไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ด้านข้างเนี่ยกังวลอยู่เหมือนกันเวลาขับกลางคืนหรือที่แสงน้อยไม่แน่เหมือนกันครับต้องใช้ความระมัดระวัง นี่เป็นเพียงบางส่วนของขั้นตอนการดูแลรถใหม่และก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับที่หน่อยพยายามลงรายละเอียดลงไปเพื่อที่บางท่านเนี่ยรับรถไปแล้วก็สามารถย้อนกลับมาดูอีกทีได้นะฮะต้องยอมรับครับว่ารถยนต์ Mazda CX-30 เนี่ยฟังก์ชันต่างๆระบบต่างๆเนี่ยมีเยอะมากทั้งนี้ทั้งนั้นก็ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกสบายในการใช้งานและก็คำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้รถทั้งเจ้าของรถเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยในคลิปวิดีโอนี้หน่อยและ Mazda พระนครต้องขอกราบขอบพระคุณทางคุณพ่อคุณแม่และก็คุณว่านด้วยนะฮะที่ให้เครดิตหน่อยแล้วก็ไว้วางใจให้หน่อยได้มีโอกาสดูแลในการออกรถยนต์ Mazda อีกครั้งซึ่งคันนี้ก็เป็นคันที่3ของคุณว่านแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันอีก5ปีคุณว่านบอกว่าอีก5ปีไม่แน่นะฮะอาจจะต้องกลับมาซื้อ Mazda อีกครั้งแต่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรอติดตามรับชมกันอีกครั้งสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวจากไปก่อนคลิปหน้าพบกับ Mazda CX-3 รุ่นท็อปสุด Sport Lux 2023 ครับ